สวัสดีครับ พบกับเพจรถมือสองสภาพดีเช่นเคย วันนี้พามาดู รถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น Altis หนึ่งจุดหก นะครับ เกียร์ออโต้ อันนี้ไม่ได้สีบรอนซ์ทองนะครับ และแม็กสิบห้านิ้วยังสวยๆอยู่เลยนะครับ สีสวยนะครับ รอบคัน พื้นหลังคานะครับสวยๆ สีตีสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูท้ายกัน ท้ายสวยนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ ไฟท้ายออกทุกจุด ผมมาดูรอบคันกันครับ นี่นะครับ รอบคันนะครับ มาดูภายในกันนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองครับ เบาะผ้าเดิมๆ Airbag เอ บี เอส นะครับคันนี้ ดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีแตกหัก กระจกไฟฟ้าสี่บานเซ็นทรัลล็อกนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ มาดูภาษีกัน ภาษีได้ตุลาหกเจ็ด ใช้กันยาวเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันนะครับ รถอยู่อำเภอปากท่อราชบุรีนะครับ มาดูเครื่องยนต์กัน นี่นะครับ เครื่องยนต์ เพจเดิมๆ เอ บี เอส นะครับคันนี้ รถได้หน้าท้ายเดิมนะครับ ฝากระโปรงยังเป็นโตต้าเดิม เพจยังอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เพจเดิม เครื่องเกียร์แห้งๆเลยนะครับดูเกียร์นะครับ แห้งเลยครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ เกียร์แห้งๆเลยนะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ หน้าท้ายเดิม ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ราคาอยู่ที่หกหมื่นเก้าพัน รถอยู่อำเภอปากท่อราชบุรีนะครับ ติดต่อคุณวรินทร์ เบอร์ศูนย์เก้าแปด เก้าสองหก สองห้าเก้าเก้า เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ แอดไลน์ สอบถามรายละเอียดโทรเลยนะครับ บางครั้งเราไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือตอบแชทนะครับ อาศัยโทรเลยนะครับ จะได้ให้ข้อมูลรายละเอียดที่ถูกต้อง รถปี สองพันหนึ่ง นะครับคันนี้ ปีลึกแต่สภาพสวยนะครับ เดินทางไกลได้สบายเลย ช่วงล่างไม่มีดังเลย เกียร์เปลี่ยน ปกติเลยนะครับคันนี้ รถไม่มีผุแล้วนะครับ สีเต็มเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้าตองหนึ่ง ปีเก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ สีน้ำเงินนะครับคันนี้ ไฟไม่มีแตกครับ ล้อแม็กสิบห้านิ้ว สี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับคันนี้ สวยๆ มาดูท้ายกัน ไฟท้ายไม่มีแตกหักเลยนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับคันนี้ ติดต่อคุณวลินทร์นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง หก สอง ห้า เก้า เก้า แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สอบถามรายละเอียดได้เบอร์นี้เบอร์เดียว ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ รถอยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี มาดูรอบคันกัน สีสวยเลยนะครับคันนี้ ภาษีสิงหาหกเจ็ดเลยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับคันนี้ โทรสอบถามต่อรองราคาได้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกัน นี่นะครับ ภายในได้เดิมๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เกียร์ออโต้แอร์เย็นนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้าสี่บานเบาะผ้าเดิมๆเลย ภายในไม่มีแตกหักนะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่นะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงาน ภายในสวยพื้นหลังคาสีสวยนะครับ ไม่มีแตกหักเลย เบาะไม่ขาดเลยนะครับคันนี้ จะพามาดูเครื่องยนต์กัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ รถอยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี มาดูเครื่องยนต์กันนะเนี่ยทีนี้ได้ไดชาร์จใหม่นะครับ หม้อน้ำใหม่ เพจเดิมๆเลยครับ เครื่องเกียร์แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้ม